สวัสดีครับจาก วีเอ็นพี มีเรื่องเล่า ตอนนี้ผมนั่งอยู่บนรถเมล์สาย 68 นะครับ ตอนนี้ก็มาถึงแถวแถวเดอะมอลล์ท่าพระ ตรงนี้ก็เป็นจุดก่อสร้างของอุโมงค์ทางลอดรัชดา-ราชพฤกษ์ อุโมงค์ทางลอดรัชดา-ราชพฤกษ์นะครับ แนวเส้นทางของเขาก็จะเริ่มตั้งแต่ช่วงหน้าเดอะมอลล์ท่าพระ ตามแนวถนนรัชดานะครับ เส้นทางก็จะเริ่มตั้งแต่หน้าเดอะมอลล์ ลอด ใต้ทางแยกรัชดา-ราชพฤกษ์จนไปถึง ตรงเชิงสะพานข้ามคลองบางกอกใหญ่ ทางกทม.ก็มีการก่อสร้างนะครับตั้งแต่เดือนกันยายน 2561 ก็มีกำหนดแล้วเสร็จ ในช่วงกลางปี 2564 การก่อสร้างนะครับเป็นเส้นทางขนาด 4 ช่องจราจร ความยาวรวมก็ 1.5 กิโลเมตร ก็ก่อนจะเดินไปดู การก่อสร้างนะครับ ตอนนี้ผมว่าผ่านตลาดมาก่อนนะ ตอนนี้มาอยู่ช่วงฝั่งที่จะไปท่าพระนะครับ ก็เดินทางมาจากมหาสวรรค์นะครับ ตอนนี้ก็ลงจากรถเมล์แล้วก็เดินผ่านตลาดนะครับ ฝั่งตรงข้ามผมก็เป็นเดอะมอลล์ท่าพระ บริเวณนี้ก็มีผู้คนค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ นอกจากศูนย์การค้าเดอะมอลล์แล้วก็จะมีร้านตลาด อยู่ริมทางนะครับ ก็มีของเยอะแยะนะครับ เสื้อผ้าอาหารเครื่องดื่ม ด้านหน้าก็เป็นสะพานลอยนะครับ ที่จะไปห้างเดอะมอลล์ได้ แล้วก็มีป้ายรถเมล์นะครับ ด้านซ้ายมือก็เป็นตลาดเดินเล่นนะ ก็ชื่อตลาดว่าตลาดเดินเล่นนะครับ แต่ว่า เวลาเข้าไปก็อย่าไปเดินเล่นอย่างเดียวนะครับ ก็ไปซื้อของให้พ่อค้าแม่ค้าชื่นใจสักหน่อย เดี๋ยวผมขึ้น สะพานลอยนี่มาดูด้านบนเลย ตรงนี้ก็เป็นรถวิ่งนี่ก็เป็นฝั่งที่จะไป แยกท่าพระนะครับ ก็จะผ่าน แยกรัชดาราชพฤกษ์นะครับ ไป ท่าพระไปถนนราชพฤกษ์ได้ ก็รถวิ่งมาจากแยกมหาสวรรค์ ตรงนี้ก็เป็นจุดก่อสร้างของเขานะครับ ตรงนี้ก็ผมยืนอยู่ก็เป็นด้านซ้ายก็เป็นห้างเดอะมอลล์ การก่อสร้างก็ไปได้เยอะแล้วครับตอนนี้นะ น่าจะอยู่ที่ 60-70% ด้านนี้รถก็วิ่งไปแยกมหาสวรรค์ การจราจรสังเกตว่าฝั่งที่จะไปแยกมหาสวรรค์ก็จะ รถก็จะไม่มากนะครับ ตอนนี้เป็นเวลา 16 นาฬิกานะ ก็คือประมาณ 4 โมงเย็นนะครับ ก็เรียกว่า เริ่มจะติดแล้วล่ะช่วงนี้ ด้านตรงนู้นที่เป็นสะพานนี่ก็เป็นสกายวอล์กนะครับ แล้วก็เป็นทางวิ่งของรถไฟฟ้า BTS นะ ตรงนั้นก็มี BTS ตลาดพลูนะครับ ด้านนู้นก็เป็นแยกรัชดาราชพฤกษ์นะครับ ก็รถไฟก็วิ่งทั้งวันอ่ะ ฟ้าครึมๆนะครับวันนี้ก็มีฝนตกนะตอนที่ผมถ่ายเนี่ยฝนตก แต่ว่าไม่แรงมากนะครับเบาๆนะ ช่วงกำลังเปลี่ยนนะครับจาก หน้าฝนเป็นหน้าหนาวนะ ฟ้าก็จะดู มัวๆหน่อยนะครับหมองๆ สังเกตว่ามีคนงานค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็งานเขาก็ ไปได้ดีด้วยนะน่าจะเสร็จใกล้กับกำหนดที่เขาคาดการไว้นะจริงๆเขาจะให้เสร็จ กลางปี64นะครับปีหน้าเนี่ยแหละ เดี๋ยวต้องมาดูอีกทีนะครับว่า จะไปถึงไหนนะแต่ว่าก็มีการก่อสร้างและมีคนงานเยอะ ถ้ามีคนงานนะครับเยอะมีเครื่องจักรทำงาน งานก็จะไม่ช้าหรอกครับที่ช้าๆส่วนมากก็ไม่มีคนทำ ฝั่งที่จะไป ท่าพระนะครับแยกรัชดาราชพฤกษ์เนี่ยรถจะเยอะกว่านะครับด้านเนี้ยแหละที่ผมอยู่เนี่ย รถก็จะติดไฟแดงนะครับก็หยุดเป็นช่วงๆแต่ว่าถ้าเกิดสักประมาณ 5-6 โมงเย็นเนี่ยรถจะเยอะกว่านี้นะครับ ตอนนี้ก็เหลือ2ช่องจราจรนะครับ ทั้งไปและกลับ ก็การพื้นที่ก่อสร้างอุโมงค์ทางลอดเนี่ยแหละ สำหรับการก่อสร้างนะครับเพื่อแก้ปัญหานะจุดตัดทางแยกนะครับบรรเทาปัญหาการจราจร ตามแนววงแหวนรัชดาภิเษก และโครงข่ายถนนใกล้เคียงนะครับเช่นถนน ราชพฤกษ์ถนนเพชรเกษมถนนพระราม3นะครับ มีอุโมงค์ทางลอดรัชดาราชพฤกษ์เข้ามาก็จะมาช่วยเหลือ แล้วก็บรรเทาเบาบางการจราจรไปได้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นบริเวณแยกรัชดาราชพฤกษ์นะครับ ด้านหน้าผมก็ยังมีการก่อสร้างอยู่นะจนถึงเชิงสะพานเลย ครับอันนี้ผมก็นั่งรถไปนะครับเดี๋ยวจะไปถึงตรงเชิงสะพานข้ามคลองบางกอกใหญ่ตรงนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่เป็นทางเข้าออกนะ ก็นำมาฝากกันนะครับอุโมงค์ทางลอดรัชดา-ราชพฤกษ์ ก็คงจะเสร็จนะครับในปี 64 ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอขอบคุณสำหรับการกดติดตามไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ